ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมา รีวิวนะฮะเป็นหนังสือการ์ตูน boxset นะฮะชุดใหญ่เลยเรื่อง EYESHIELD ยี่สิบเอ็ด นะฮะมังงะ ญี่ปุ่นนะฮะเป็นสไตล์เกี่ยวกับกีฬา อเมริกันฟุตบอลนะฮะแล้วก็เป็นการ์ตูนที่ไม่ใช่การ์ตูนใหม่นะฮะเป็นการ์ตูนเก่าพอสมควรนะก็คือสิบกว่าปีแล้วเนี่ยอันนี้เห็นไหมสองพันสองนะฮะเกือบเกือบยี่สิบปีนะฮะมีชื่อไทยว่า ไอ้หนูไต้ฝุ่นมากันบอลนะฮะ ผมอะมาอ่านวันพันแมนแล้วผมชอบมากเออแล้วผมก็ รู้ว่าเฮ้ยอาจารย์ที่เจ้าของลายเส้นวันพันแมนเนี่ยเออคือเขาไม่ได้แต่งเองใช่ไหมเออเขาเป็นอาจารย์วันแต่งคือก่อนหน้านี้เขามีผลงานเรื่องอะไรบ้างก็คือ เรื่องนี้นั่นเองนะ EYESHIELD ยี่สิบเอ็ด เซตชุดนี้นะเพิ่งจะวางจำหน่ายได้ ไม่นานนักนะฮะซึ่งก็คือ เป็นของค่าย เน็ตนั่นเองนะของเน็ตนี่เขาเปิดให้ pre-order จริงๆผมได้ข่าวมานานแล้ว น่าจะตั้งแต่ช่วงช่วงกลางปีมั้งว่าเขาจะทำบล็อกชุดนี้ออกมานะฮะแล้วก็ จะทำแบบจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็ไม่มีเล่มขายแยกนะก็คือขายพร้อม พร้อม box set เลยขายเป็นแบบนี้เลยนะไม่มีเล่มแยกขายเหมือนพวกการ์ตูนเก่าๆที่เอามาพิมพ์อย่าง ยกตัวอย่างเช่นอ่าดราก้อนบอลใช่ไหมอ่าดราก้อนบอลที่พิมพ์ออกมาทีเล่มทีเล่มทีเล่มแต่อันนี้มาเป็นครบบล็อกเลยนะฮะ พร้อม box set สวยงามนะทั้งหมดสามสิบเจ็ดเล่มนะฮะแล้วก็จะมี ของแถมด้วยนะครับ มีของแถมนี้เขาบอกว่าเป็นแผ่นรองเขียนนะฮะแผ่นรองเขียน รูปพระเอกของเรานี่ พระเอกของเราคือใส่เสื้อมีหมายเลขเนี่ยประจำตัวคือหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะก็คือเจ้าของชื่อเรื่องนั่นเองเนี่ยอาชีเสร็จพระเอกมีชื่อว่า เซนะนะฮะเซนะ อืมเป็นแผ่นรองเขียนนะ พูดตรงนะผมก็ไม่รู้แผ่นรองเขียนมันคืออะไรนะคือยังไง นึกว่าแผ่นรองเมาส์นะฮะแต่แต่แผ่นอันนี้ดูเป็นแผ่นพลาสติกนะหนาพอสมควรเลยนะนี่หนามาหนึ่งมิลได้แล้วมั้ง อืมแล้วก็สีสันสวยงามนะครับด้านหลังนี่ ด้านหลังสวยมากนะด้านหลังสวยมาก อันนี้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมชอบอาจารย์มุราตะมากๆเลยคือ งานภาพเขาเนี่ยมันสวยนะมันเป็นเหมือนกับ ยังไงล่ะ ผมติดใจมาตั้งแต่วันพันแมนแล้วคือลายเส้นเขาเนี่ย วาดวาดแบบได้สไตล์เหมือนมังงะยุคเก้าสิบเนี่ยอืมผสมผสานกับ มังงะยุคสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวเลยคือลายเส้นมันดูแบบ ญี่ปุ่นแต่ดูมีความเป็นอินเตอร์อยู่เออ แล้วยิ่งภาพสีแบบนี้ยิ่งสวยเลยนะนี่ของแถมก็ ก็โอเคนะครับดีกว่าแถมแต่โปสการ์ดอะไรแบบนี้นะผมเบื่อแล้วแถมโปสการ์ด อ่ะมาว่ากันที่ตัว บล็อกกันเลยนะอันนี้ ตัวบล็อกกันเลยเดี๋ยวเปิดบล็อกให้ดูเดี๋ยวผมเทหนังสือออกเลยนะครับ บอกเลยว่าชุดนี้ มันยิ่งใหญ่อลังการจริงนะครับ ปึ๊บ ตัวบล็อกนี่มีความยาวเขาบอกว่ายาวประมาณเท่าไหร่นะ ห้าสิบสองเซนนะฮะความลึกกับความความหนาเนี่ยมันก็คือประมาณหนังสือเล่มหนึ่งเลยเนี่ยคือเสียบไปแบบนี้ นะแต่ความยาวนี่มันมันรองรับไปถึงสามสิบเจ็ดเล่มนะ ยาวนะครับ ครึ่งเมตรอะว่าง่ายๆเลยครึ่งเมตร แล้วก็ลวดลายนะครับลวดลายอันนี้ให้ดูด้านบนนะลวดลายด้านบนก็จะเป็น นี่เป็นประมาณนี้นะเป็นรูปพระเอก เงยหน้ามองมา แล้วมีรูปพระเอกกับเพื่อนนะฮะ อันนี้ฮิรุมะนะเออแล้วก็อันนี้ไอ้อ้วนนี่ใครนะ แล้วก็นี่ฮะมีชื่อเรื่องนะครับแล้วก็ฟอนต์ภาษาไทยนะครับ ด้านในก็เป็นสีดำนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บด้านล่างก็เป็นรูป หมวก ลูกบอลนะฮะนี่แล้วก็หมวก ด้านข้างนะครับเป็น เป็นรูปอะไรวะพระเอกสู้กับใครสักคนเนี่ย เออสวยดีนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรูปพระเอกนะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ด้านหลัง นี่คือด้านหลังในด้านหลังรูปมังกรนี่นะ แล้วก็มีรูปโลโก้ทีมพระเอกใช่ไหมไอ้ Devil Devil Bat เนี่ย อ่าแล้วมีรูปพระเอกนะแล้วก็เป็นพื้นหลังเป็นสนาม อืม Demon Devil Bat ตัวกล่องเป็นกระดาษ เขาเรียกนะกระดาษจั่วปังนะกระดาษแข็งนะฮะก็คืออยู่ทรงดีนะครับ เอออยู่ทรงสวยงามดีนะ สีสันก็ สวยสวยดีนะสีสันสดดี ก็เรื่องนี้ผมก็เลยไปลองหาอ่านเถื่อนนะผมบอกตรงเลย ผมอ่านเถื่อนนะอ่านสแกนไปได้นิดนึงแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องนี้มัน มัน เจ๋งว่ะเออผมผมชอบเลยอ่ะผมอ่านไปได้นิดเดียวผมแบบ เลิกอ่านเลยแล้วแบบรอรอเขาประกาศวันที่จะเปิดพีดีกว่าแล้วก็ เราซื้อแน่นอนนะเรื่องนี้ก็คือมันพูดถึงอะไรอ่ะ มันพูดถึงเนี่ยมันมีเรื่องย่อให้อ่านเนาะ พูดถึงทีม ทีม ทีมอเมริกันฟุตบอลเนี่ยในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งเนี่ย เออซึ่งแบบ เป็นเหมือนกับทีมที่แบบไม่มีคนเนี่ย ทีมที่ไม่มีคนมาเล่นมาอะไรแบบเนี้ยจนแบบพระเอกเนี่ยชื่อเซนะเนี่ยเขา ได้เข้าเรียนนะแล้วก็ได้เข้าร่วมกับทีมนี้นะแล้วตัวพระเอกเขาจะมี skill คือ เขาวิ่งไวเพราะว่าอะไรเขาโดนแกล้งโดนอะไรแบบนี้เขาชอบวิ่งหนีจนมันกลายเป็นความสามารถของเขาเคยคือ วิ่งไวนะซึ่งไปเตะตาไอ้ ไอ้เจ้าของชมรมก็คือไอ้ฮิรุมะเนี่ยไอ้ตัวยิ้มยิ้มอยู่ข้างหลังเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวละครเด่นอีกตัวนะฮิรุมะ อืมจนเขามาชวนมาเข้าทีม EYESHIELD นะเออ โดยที่พระเอกสวมหมวกไว้แล้วไม่มีใครรู้ว่าเป็นพระเอกอยู่ข้างในนะเออเป็นอะไรที่แบบว่า เออสนุกเนี่ยเรื่องเนื้อหามันสนุกดีนะมันให้แรงบันดาลใจนะแล้วก็ มันทำให้เรารู้ว่า กีฬาอเมริกันฟุตบอลเนี่ย คือผมเห็นมานานแล้วนะเคยดูด้วยนะแต่ก็ไม่เข้าใจแล้วก็ เคยดูตามหนังหนัง หนังฮอลลีวูดเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ย เออมันดูน่ามันนะแต่ไม่รู้ว่ากฎกติกามันคืออะไรแต่การ์ตูนเรื่องนี้ทำให้เราแบบเออเข้าใจกติกาของกีฬาชนิดนี้นะแล้วก็ จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเออไหนจะเป็นเรื่องลายเส้นแล้วก็ เนื้อหาและ แล้วก็ character ตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะแต่ละตัวเขาจะมีความสามารถ แตกต่างกันไปนะก็อีกตัวนึงที่ผมชอบมากคือตัวฮิรุมะเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความแบบ ยังไงทำยังไงก็ได้นะครับขอให้ชนะเนี่ยมีความพยายามกับกระหาย ก็มาดูกันที่รูปเล่มบ้างนะฮะว่ามันเป็นยังไงกันฮะอันนี้ผมหยิบตัวอย่างมาคือเล่มยี่สิบเอ็ดนะฮะนี่เหมือนกับ ชื่อเรื่องนะฮะอันนี้เป็นหน้าปกสีสัน สวยงามนะครับสีสันสวยงามมากรู้สึกว่าปกปกนี้จะอยู่บนบนกล่องด้วยนะเออมันอยู่บนสันกล่องกล่องด้าน ด้านซ้ายด้านซ้ายหรือเปล่านะเนี่ยปกเนี่ย แล้วตัวหนังสือเนี่ยจะอยู่ในไซส์ขนาด Pocket Book นะนี่ Pocket Book ความหนานี่ประมาณร้อยเท่าไหร่นะ มาร้อยเก้าสิบหน้านะเอออันนี้ข้อมูลนี่เขาบอกว่าอะไร อ๋อนี่พิมพ์ครั้งที่สามเออบล็อกที่มันพิมพ์ครั้งที่สามเหรอ พิมพ์ครั้งแรกนี่เมื่อสิบสี่ปีที่แล้วนะครับสองห้าห้าศูนย์โอ้นาน นานมากๆนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าเขา ทำ ชุดนี้คือ ทำรูปเล่มใหม่เลยนะแล้วก็การแปลก็ใหม่นะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่า ฉบับเก่าเนี่ยเขาแปลอะไรยังไงนะครับ แปลดีหรือเปล่านะแล้วก็ รูปเล่มเนี่ยมันเหมือนฉบับเก่าหรือเปล่านี่ผมก็ไม่มีข้อมูลเลยนะฮะแต่จริงๆตัวเนี้ย ผมเคยเห็นนะว่าตามกลุ่ม ซื้อขายหนังสือเนี่ยมือสองเนี่ยเขายังมีคนเอามาขายเป็นมือสองอยู่นะแต่ แต่ผมซื้อมือหนึ่งดีกว่าซื้อบล็อกอันนี้ดีกว่ามันไหนๆก็จะเก็บแล้วเนาะเก็บดีๆไปเลย อ่ะตัวหนังสือนะครับความหนาก็ประมาณนั้นนะฮะไซส์ Pocket Book นะเปิดอ่านแบบญี่ปุ่นนะฮะตัวปกก็เป็นกระดาษอาร์ตมันนะ ก็สีสันสวยงามนะครับนี่ด้านไหนปกก็เป็น สีซีดๆแบบนี้นะครับเหมือน artwork เดียวกับด้านหน้านะฮะ อืม ด้านหลังมีเรื่องย่อเนาะ แล้วก็มี ไม่มีภาพอะไรนะเป็นเป็นภาพสนาม เป็นกระดาษถนอมสายตานะครับกระดาษ Eye Care Paper ราคาต่อเล่มจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าบาทนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนื้อกระดาษด้านใน ผมมองว่า อืมจากที่ผมสัมผัสไปแล้วนี่ กระดาษค่อนข้างมีความมีความสากนะฮะ ไม่ลื่นนะครับแล้วก็สี สีออก สีออกไม่ขาวไม่ขาวสะท้อนตานะฮะ คือผมดูด้วยตาผมเนี่ยมัน มันจะ มันจะหม่นหม่นกว่าที่เห็นในกล้องนิดนึงนะฮะอืม สีดำก็คมเข้มดีนะครับ เรื่องการแปลนี่ผมพูดตรงๆว่าผมบอก ไม่ได้จริงๆนะว่ามันแปลดีไหมมีผิดพลาดหรือเปล่าเพราะว่าผมเองก็ยังไม่เคยอ่านนะฮะชุดนี้ที่ซื้อมานะครับ อืมแต่ตัวกระดาษตัวอะไรผมก็โอเคกับมันนะฮะ กระดาษอยู่ในมาตรฐานของค่ายนี้นะฮะ อืม จบแล้วมีอะไรไหมมีตัวอย่างเล่มต่อไป ไม่มีนะคือจบแล้วก็คือจบเลยแล้วก็ ตัวปกบางเล่มเนี่ยผมสังเกตว่าบางเล่มหลังปกก็ไม่มีอะไรนะครับแต่บางเล่มก็มีมีภาพนะฮะ มีภาพอาร์ตสวยๆนะครับนี่ แหมอันนี้อันนี้ก็สวยนะครับนี่ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบ อืม สวยนะครับบอกว่า ลายเส้นของอาจารย์มุราตะเนี่ยมันมันมีความแบบมันมีเสน่ห์มากเลยนะผมหลงไหลมากนะลายเส้นของอาจารย์ท่านเนี่ย ต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าแกจะเขียน เรื่องอะไรต่อไปเนี่ยผมคงจะตามไปเป็น แฟนคลับเลยนะฮะอืม อันนี้เป็นเล่มจบนะนี่เล่มจบ เล่มสามสิบเจ็ดนะฮะ อ๋อนี่ อีก มันอยู่บนกล่องนี่หว่าเนี่ย อ๋อนี่เขาเอาอย่างนี้เลยเหรอ ก็เอาภาพบนปกนี่มา มาแปะใส่อย่างนี้เลยใช่ไหม ไอเราก็นึกว่าเป็นภาพใหม่ภาพอื่น โอ้ภาพนี้ก็สวยคือปกแม่งสวยทุกทุกหน้าเลยนะ มันสวยนี่มันสวยเพราะว่า artwork ลายเส้นนะฮะ อืม สวยสวยจริงนะครับชุดนี้ บอกว่าชุดนี้ คุ้มค่าไหมกับราคา ที่ pre ไว้ ราคาที่ pre ไว้หน้าเพจเนี่ยบอกที่ สามพันเก้าร้อย นะฮะแต่ตัวผม ตัวผมได้ชุดนี้มานะผมสั่งกับทาง Shopee นะครับ ก็คือบางคนที่สั่งกับทาง ค่ายหนังสือเนี่ยทางเน็ตเนี่ย เขาจะได้หนังสือเมื่อ ประมาณเดือนที่แล้วเดือนพฤศจิกายนนะแต่ผมเพิ่งได้มาเมื่อ ต้นเดือน ต้นเดือนธันวานะอันนี้ผมไม่ได้สั่งกับทางเน็ตนะผมสั่งกับทาง ร้านหนังสือที่อยู่ใน Shopee นะแล้วก็ ผมจะสั่งกับทางเน็ตแหละแล้วเห็นมันขึ้นว่า มันขึ้นว่าหมดนะหรือยังไงสักอย่างนี่แหละเออผมก็เลยไปกด ที่อื่นเลยเพราะว่าผมรีบเพราะว่าอะไร เออผมคิดว่าเน็ตยังไม่หมดหรอกตอนนี้มันมีอยู่แต่ตอนที่ผมกดไม่ไม่แน่ใจว่ามันกดไม่ได้นะผมก็เลยไปกดกับร้านอื่นนะราคาก็เท่ากันนะแต่ว่า ผมต้องรีบกดเพราะว่าอะไรผมซื้อของใน Shopee ใช่ไหมแล้วมันมีโค้ดลด ราคานะอันนี้เป็นเทคนิคการซื้อขายอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะ ถ้าอยากจะซื้ออาสมมติใครอยากซื้อชุดเนี้ยผมแนะนำว่าให้สั่งกับ Shopee นะแล้วมันจะมีโค้ดลดหลังเที่ยงคืนเนี่ย เออลดมากลดน้อยนะก็อยู่ที่เราจะจะเลือกใช้ได้ทันหรือเปล่านะคือผมทันโค้ดลดที่ราคาเท่าไหร่นะ สามร้อยหรือสองร้อยนี่แหละเออมันก็ช่วยประหยัดไปได้นะเพราะว่ามันจะมีบอกเงื่อนไขของการใช้โค้ดก็คือเฮ้ยคุณต้องราคาเกิน สามพัน นะคุณถึงจะใช้โค้ดตัวนี้ได้ลดสองร้อย สามร้อยอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ตัวโค้ดที่เขาแจกมานะซึ่งผมก็ใช้ตรงนี้แหละในการซื้อ เซต boxset ชุด EYESHIELD ยี่สิบเอ็ด นี้มาเนี่ย อืมผมก็เลยต้องรีบกดนะก็เลยกดกับทางร้านมาแล้ว มันก็ได้ช้ากว่าทางทางเน็ตโดยตรง นิดหน่อยนะอันนี้ผมไม่ซีเรียสอะไรอืม ก็คืออันนี้เป็นเทคนิคนะอย่างผมจะบอกแนะนำไว้ว่าเผื่อใครอยากจะซื้อหนังสือครบชุดเยอะๆเนี่ยให้ลองสั่งกับ Shopee แล้วก็ใช้โค้ดเอานะมันช่วยช่วยประหยัดเราได้นะครับ ส่วนตัวผมนะชุดนี้เนี่ยมันคุ้มไหม ผมมองว่า ถ้าเราชอบการ์ตูนนะ กีฬาเออเราชอบการ์ตูนแบบอยากจะดูการ์ตูนกีฬาที่มัน สนุกสนุกสักเรื่องหนึ่งที่มี ลายเส้น สวยๆนะครับเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะมี ครบทุกอารมณ์นะมีแบบ ความมันความเศร้าความแบบซึ้งความแบบ ปลุกใจอะไรแบบนี้ผมว่า EYESHIELD ยี่สิบเอ็ดนะผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์นะ สำหรับอารมณ์หลากหลายนะสำหรับอย่างที่ผม พูดไปเมื่อกี้ผมว่ามันเป็นการ์ตูนสนุกสนุกเป็นการ์ตูนดีเรื่องหนึ่งเลย อย่างหนึ่งที่ผมมั่นใจเลยก็คือถึงแม้ผมอ่านไม่จบก็เถอะ ผมอ่านไปนิดเดียวเออแล้วมีเวลาผมจะมาไล่อ่านนะ ก็คืออะไรผมเคยเห็นการ์ตูนเรื่องนี้มันอยู่ใน เป็นการ์ตูนแนะนำของหนังสือ A Day อ่าหนังสือ A Day นะที่แบบจะจะมีการเป็นหนังสือรายรายเดือนแม่ A Day เนี่ยผมเคยซื้อ A Day มาเล่มนึงแล้วก็พูดถึงการ์ตูนเรื่องเนี้ย เออมันมีอยู่เล่มนึงที่พูดเกี่ยวกับมังงะญี่ปุ่นนะก็คือเขาพูดถึงหลายเรื่องมีทั้งดราก้อนบอล คือการ์ตูนดังๆสายหลักอะแต่อยู่ๆมันมีเรื่องนี้ออกมาแล้วผมแบบเฮ้ย เรื่องอื่นเนี่ยผมรู้จักหมดนะแต่เรื่องเนี้ยผมไม่รู้จักแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถ้า A Day พูดเนี่ยแปลว่ามันต้องเป็นการ์ตูนที่ ที่เจ๋งมากๆเรื่องหนึ่งเลยเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ ผมมั่นใจว่ามันคุ้มค่าแน่นอนเนี่ยถ้าคุณชอบการ์ตูน เนื้อหาแบบที่ผมบอกมาการ์ตูนสนุกๆเนี่ยผมว่าในราคาที่จ่ายไปเนี่ยมันคุ้มไหมคุ้มนะเล่มละเก้าสิบห้าเนี่ย สามสิบเจ็ดเล่มมันก็ สามพันเจ็ดร้อย แล้วอ่ะมีบล็อกอีกมีของแถมอีก เพราะฉะนั้น ใครสนใจนะดูรีวิวไปแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะครับเล่ม เล่มการ์ตูนเรื่องนี้มันคุ้มไหมอืมแต่ส่วนตัวผมมองว่า น่าสะสมนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ขอบคุณท่านที่รับชมสวัสดีครับ